สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เจอกันนะคะ กับรายการใหม่ล่าสุดเลยของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะดีเจพี่อ้อยนะคะ
ดีเจเฟี๊ยตครับจาก Green Wave นะครับ
ค่ะ
รายการนี้ชื่อว่า Charity Diary นั่นเอง
เป็นคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ พวกเรามานั่งคิดกันว่าปกติแล้วเนี่ย Green Wave เองเราก็จะแบบนำเสนอมูลนิธินั้น องค์การนั้นองค์กรนี้ให้เราได้รับรู้กันอยู่อย่างสม่ำเสมอและเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ
ครับ อืม
ที่ขอความเป็นผู้ให้พวกเราไม่เคยที่จะได้รับการปฏิเสธเลยนะคะ ถือว่าเราเป็นสื่อกลางละกัน ระหว่างผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านนั้นด้านนี้ และผู้ที่ตั้งใจเหลือเกินกับการเป็นผู้ให้ Charity Diary ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมนะคะโครงการดีๆ
ฮะ ครับ
มูลนิธิองค์กรนะคะ เอามาเก็บเอาไว้ด้วยกันค่ะ เผื่อว่าใครก็ตามทีที่อยากจะเป็นผู้ให้เลือกได้เลย
ใช่ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่มีความสุขเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องราวของเราเนี่ยจะมีการฝากร้านกันด้วยวันนี้ก็จะมีฝากร้านเหมือนกันแต่ว่าฝากร้านที่เฟซพูดถึงเนี่ยหลายๆคนจะนึกถึงโอ้ยร้านแม่ค้าร้านขายของร้านกินนู่นนี่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมน้ำพริก น้ำพริก
ใช่คือเรามากันเยอะแล้วไงแต่ถ้าเกิดเป็นร้านที่คุณเข้าไปซื้อแล้วคุณสามารถได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยจากการซื้อในครั้งนั้นมันจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับบางร้านเนี่ยเป็นการให้โอกาสในการสร้างอาชีพคนพัฒนาคนไปด้วยในตัว
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ดีเลย
บางร้านเป็นคนตาบอดเป็นเป็นน้องๆที่แบบเป็นออทิสติกอ่ะมีความแต่ว่าเขามีความสามารถพิเศษเยอะมากเลยนะฮะ
อื ม ค่ะ อืม
คือหลายคนยังนึกไม่ออกบอกว่าอยากจะช่วยอุดหนุนวันเกิดงานอีเวนต์พิเศษทำยังไงดีติดต่อร้านพวกนี้ได้เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาให้เพียบเลยครับ
นะคะ ดูสิช้อปปิ้งได้ด้วยและยังเป็นผู้ให้ได้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ตั้งแต่เรามีเรื่องของโควิด สิบเก้า เชื่อว่าบุคลากรด้านการแพทย์
อืม
คุณหมอพยาบาล คือฮีโร่ด่านแรกที่ต้องนำพาให้พวกเรามีความหวังมากขึ้น
ครับ อืมอืม
อ๋อเป็นโควิดใช่ไหม ต้องดูแลตัวเองยังไง แล้วเราจะรอดจากโรคนี้ได้ยังไง
ฮะ
คุณหมอและพยาบาลทำงานกันหนักมากนะคะ และต้องยอมรับว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งของในหลาย ๆ พื้นที่ คุณหมอและพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ด้านการแพทย์
อืม
เรื่องของหน้ากากเรื่องของชุด
อ่าอ่าอ่า
พี พี อี อุปกรณ์ต่าง ๆ ที่จะทำให้การรักษาพยาบาลเป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้น ก็เลยมีการรวมตัวกัน
ฮะ
นะคะ การรวมตัวกันของคุณหมอและพยาบาลในโครงการนี้นะคะ โครงการโควิด สิบเก้า Fund for Thailand นะคะ โดยให้แต่ละคนช่วยกันบริจาคเงินนะคะ เพื่อเงินส่วนนี้จะได้เอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ นานา ทั้งหน้ากาก ทั้งชุด พี พี อี นะคะ แล้วกระจายไปให้กับบุคลากรด้านการแพทย์ทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่แล้วฮะก็เราไม่ได้ช่วยใครที่ไหนก็คือสุดท้ายแล้วก็คือมาช่วยคนไทยด้วยกันนี่เองนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุด
ค่ะ
พี พี อี หรือว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยก็ตามจากการที่เฟียสพี่อ้อยแล้วก็ทีมงาน Green Wave ได้ลงพื้นที่หลายๆที่เนี่ยเราเอาชุด
อืม
พี พี อี ไปเราจะค้นพบว่าชุด พี พี อี ที่บริจาคกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเกรดแบบโรงงานคือใช้ในโรงงานขยับตัวนิดนึงนู่นนี่แป๊บนึงขาดแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เขาต้องการชุดที่มันมีคุณภาพมากๆเพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็คือให้ทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเป็นคนเช็คใบ certificate ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้ากากหรือว่าจะเป็นชุดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการหาอุปกรณ์แบบมีคุณภาพจริงๆเอาไว้เตรียมถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูบอกว่าเบาบางลงแล้วแต่ว่าเราก็ยังจำเป็นจะต้องป้องกันจนกว่าจะมีวัคซีนนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ใครก็ตามนะคะที่อยากร่วมกันสนับสนุนนะคะ ร่วมกันดูแลให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาลสามารถร่วมกันบริจาคได้นะคะ มีการเปิดบัญชีเอาไว้ค่ะน้องเฟี๊ยตคะธนาคาร ที เอ็ม บี ค่ะชื่อบัญชีคือมูลนิธิยุวพัฒน์เพื่อโครงการ
ครับ
Social Giver นะคะ เลขที่บัญชีช้าๆเลยนะคะ ศูนย์ เจ็ด ห้า ขีด สอง ขีด สาม แปด สาม สาม แปด ขีด ศูนย์ ค่ะ
นั่นเองนะครับก็วันนี้เราเอาร้านดีๆมาฝากกันแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาความสุขรูปแบบไหนมาฝากอีกเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปวันนี้เป็นความสุขจากการเป็นผู้ให้ก่อน
อืม ค่ะ อืม
คราวหน้าเราได้รับกันเต็มๆแน่ๆแต่ว่าจะพาไปที่ไหนติดตามชมใน Charity Diary ในคราวหน้าครับ
ใครก็ตามที่มีโครงการดีๆนะคะ หรือว่ามีมูลนิธิมีองค์กรนะคะ ที่ต้องการจะได้รับความช่วยเหลือ หรือมีโครงการดีๆ น่าสนใจเอามาฝากเอาไว้ใน Green Wave Fanpage ได้นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ